OM-1 กล้องตัวแรกจาก OM System ที่มาพร้อมกับความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุดถึง ห้าสิบ ภาพต่อวินาที และความสามารถอื่น ๆ ที่จะทำให้คุณต้องทึ่ง สวัสดีครับ ผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมได้มีโอกาสอยู่กับเจ้ากล้อง OM System OM-1 ตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่ถ่ายรูปแล้วมีความสุขสนุกมากๆนะครับ และนี่คือภาพที่ผมได้จากเจ้ากล้องตัวนี้ และคุณเชื่อไหมครับว่าภาพทั้งหมดที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ ผมถ่ายด้วยกล้องตัวนี้เพียวๆ ไม่ได้ใช้ Photoshop ในการตัดต่อแต่อย่างใด มาดูกันที่หัวใจหลักของกล้องตัวนี้กันนะครับ ก็คือเจ้าเซ็นเซอร์และก็ชิปประมวลผลนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่ OM System เขาใส่มาให้ก็คือตัว บี เอส ไอ LightMOS Stack Sensor นะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ช่วยในการทำงานให้เร็วขึ้นนะครับ ประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็คุณภาพสูงขึ้นนั่นเองนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โดยปกติเซ็นเซอร์ทั่วไปเขาก็จะมี color filter นะครับ มี photo diode หรือตัวรับภาพนะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลไปที่ชิปประมวลผลเลย แต่บางครั้งการส่งข้อมูลแบบนั้นชิปประมวลผลก็จะทำงานไม่ทันนะครับทำให้มีขีดจำกัดในการทำงานของเซ็นเซอร์นั่นเอง แต่พอเป็น Stack Sensor นะครับเขาก็จะมีตัว color filter มี photo diode และมีตัว ดี แรม คอยพักข้อมูลก่อนที่จะส่งไปที่ชิปประมวลผลทำให้ระหว่างที่ชิปประมวลผลรอประมวลอยู่นั้น ก็จะมีข้อมูลรอถ่ายโอนมาทำให้ทั้งชุดข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะฮะก็เลยทำให้ตัว Stack Sensor เนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมากๆกว่าเซนเซอร์ปกตินั่นเอง และในเมื่อเซนเซอร์มันแรงนะครับชิปประมวลผลมันก็ต้องเร็วเพื่อที่จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชิปประมวลผลตัวใหม่ก็คือ TruePic X ซึ่งจะมาเติมเต็มในเรื่องของการจัดการ noise นะครับ รวมถึงการควบคุม Dynamic Range ของภาพต่างๆ ลืมภาพจำไปเลยว่าถ่ายเซนเซอร์ Micro Four Thirds แล้ว Dynamic Range ไม่ดีแล้ว noise เยอะ ลืมภาพจำตรงนี้ไปก่อนเลย เพราะว่าเซนเซอร์ตัวใหม่กับชิปประมวลผลตัวใหม่นี้จะมาแก้เรื่องนี้ด้วย รวมถึง TruePic X เนี่ยนะครับจะเอาอัลกอริทึมของ AI เข้ามาช่วยจัดการภาพ การทำภาพต่างๆ ที่เรียกว่า computational photography อันนี้จะอธิบายยากมาก เดี๋ยวผมทดลองให้ดูกันแล้วกันนะครับว่า computational photography ทำงานยังไง และให้ภาพออกมาเป็นแบบไหน ในเรื่องของการสั่นในตัวกล้องตัวนี้นะครับ มีการสั่น ห้า แกน และก็สามารถชดเชยการสั่นไหวสูงสุดได้ถึง แปด stop เมื่อใช้ร่วมกับเลนส์ที่มีการสั่นในตัวนะครับ ก็คือการ Sync ไอ เอส นั่นเอง แต่ถ้าเป็นการสั่นในตัว body ของเขาจริงๆ ก็จะลดการสั่นไหวได้สูงสุดถึง เจ็ด stop นะครับก็คือใช้เลนส์อะไรก็ได้จะลดการสั่นไหวสูงสุดถึง เจ็ด stop ซึ่งระบบการสั่นนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สร้างชื่อมาให้ตั้งแต่สมัยที่เป็น Olympus แล้วนะครับต่อยอดมาจนถึงตอนที่เป็น OM System OM-1 ตอนนี้นะครับก็ถูกพัฒนามากขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ถือถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโออีกต่อไปแล้วนะครับสามารถใช้พัฒนาในการสร้างสรรค์ภาพอื่นๆได้อีก อย่างเช่น การถือมือเปล่าถ่าย High Res Shot นะครับก็คือสามารถถือมือเปล่าๆเนี่ยนะครับแล้วตัวกล้องเขาก็จะจับเซ็นเซอร์นะครับและซ้อนพิกเซลให้สูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเมื่อเราถือมือเปล่า แต่ถ้าเราตั้งขาตั้งกล้องจะสามารถซ้อนพิกเซลได้สูงสุดถึง แปดสิบ ล้านพิกเซลนะครับและที่ล้ำไปกว่านั้นเราสามารถถ่าย light composite แบบ handheld ได้แล้ว เมื่อก่อนเราจะถ่าย light composite เนี่ยนะครับเราจะต้องตั้งขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็วาดไฟอะไรกันไป แต่ตัวนี้สามารถถือมือเปล่าถ่าย light composite ได้แล้ว ซึ่งอันเนี้ยส่วนตัวผมมันทำให้รู้สึกว่าน่าทึ่งมากๆในการใช้งานนะครับทำให้ได้ภาพที่แบบว่าเหนือจินตนาการของเราไปเลยครับ แล้วปกติคนที่ใช้กล้อง Micro Four Thirds นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบสายถ่าย wildlife ถ่ายนกส่องสัตว์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือเจ้ากล้องในระบบ Micro Four Thirds เนี่ยนะครับ จะได้น้ำหนักของเลนส์และกล้องที่เบาลงกว่าระบบที่เป็น Full Frame นะครับ อย่างตัวนี้เลยนะครับ สามร้อย มิล เอฟ สี่ นะครับ คุณจะได้ระยะเท่ากับ หกร้อย มิลบน Full Frame นะครับ แต่ว่าน้ำหนักและขนาดเนี่ยเล็กลงกว่ากันมากๆนะครับ ก็เลยเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนที่ถ่ายสัตว์ป่าถ่ายนกอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะครับ และสิ่งที่ทำให้สายถ่ายนกถ่าย wildlife ตื่นเต้นมากขึ้นกับเจ้า OM System OM-1 ตัวนี้ก็คือระบบโฟกัสแบบใหม่ที่เรียกว่า Cross Quad Pixel นั่นเองนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยในหนึ่งพิกเซลเนี่ยปกติจะมีโฟโตไดโอดอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับทำหน้าที่ทุกอย่างเลยรับแสงโฟกัสนู่นนี่นั่น แต่ว่าตัวนี้ในหนึ่งพิกเซลมีโฟโตไดโอดมาให้ถึง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ นั่นหมายความว่า สี่ โฟโตไดโอดตัวนี้จะช่วยประมวลผลภาพในการโฟกัสต่างๆ ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้า OM System OM-1 ตัวนี้ก็มีจุดโฟกัสมากถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม จุด ทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วทั้งภาพนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าโฟกัสรวดเร็วมากๆ แล้วก็มีอัลกอริทึมในการโฟกัส อย่างเช่นโฟกัสตัวนก โฟกัสวัตถุที่เป็นรถไฟ รถมอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่น หรือโฟกัสดวงตาใบหน้า เอาง่ายๆว่าระบบโฟกัสล้ำๆที่ทุกวันนี้กล้องถ่ายรูปต่างๆ มีตัว OM System OM-1 ตัวนี้ก็มีด้วยเช่นกัน โดยเราสามารถ custom พื้นที่โฟกัสรูปแบบ pattern การโฟกัสต่างๆเนี่ยนะครับตามใจผู้ใช้งานเลยว่าจะให้เป็นรูปแบบไหนเคลื่อนที่ในทิศทางไหน อันนี้คือเหมาะสมกับการใช้งานหลายรูปแบบมากๆนะครับสำหรับอย่างเช่น คนถ่ายนกแล้วนกบินเป็นเส้นตรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกำหนดเป็นแนวนอนอะไรประมาณนั้นนะครับก็ custom กันดูเดี๋ยวผมมาลองทดสอบในเรื่องของระบบโฟกัสให้ดูแล้วกันว่าถ้าถ่าย continuous shot สูงๆเนี่ยจะเป็นยังไงและสิ่งที่ทำให้เจ้ากล้อง OM System OM-1 ตัวนี้เป็นที่ฮือฮามากๆนะครับก็คือความสามารถในการถ่ายต่อเนื่องนั่นเองนะครับโดยตัวนี้เนี่ยถ้าล็อกแสงล็อกโฟกัสจะสามารถถ่ายต่อเนื่องสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพต่อวินาที แต่ถ้าเปิดระบบโฟกัสแบบติดตามวัตถุหรือวัดแสงวัดโฟกัสใหม่ทุกครั้งเนี่ยนะครับ จะถ่ายได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ภาพต่อวินาที เอาเป็นว่าถ่ายภาพนิ่งรวมมาเนี่ยสามารถเอาภาพนิ่งนั้นมาทำเป็นวิดีโอ slow motion สองเท่าได้อะคือเร็วมากๆนะครับ รวมถึงโหมดที่ขึ้นชื่อลือชามาเนิ่นนานอย่าง Pro Capture นะครับ ก็คือตอนที่เรากด Half Shutter ลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ กล้องเขาจะบันทึกภาพไปละ โดยตัวนี้เนี่ยบันทึกก่อนหน้า เจ็ดสิบ ภาพนะครับ บันทึก เจ็ดสิบ ภาพเรื่อยๆ ถ้าเต็มล้นกว่านั้นก็จะลบทิ้งลบทิ้งนะครับ แต่เราจะมีภาพก่อนหน้าที่เราจะกดชัตเตอร์เนี่ย เจ็ดสิบ ภาพเผื่อไว้ และจังหวะที่เรากดชัตเตอร์ และหลังจากที่เรากดชัตเตอร์ไปเนี่ยครับ ก็จะบันทึกมาให้อีกนะครับทำให้เราได้ภาพสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ก็คือบันทึกก่อนหน้า เจ็ดสิบ นะครับ แล้วตอนที่เรากดชัตเตอร์ใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยสามารถถ่ายต่อเนื่องได้ ห้าสิบ ภาพต่อวินาที ทั้งหมดในการกดชัตเตอร์ หนึ่ง ครั้งของเราจะได้ภาพทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพต่อวินาที ในโหมดที่เรียกว่า Pro Capture อันนี้คือแบบถ่ายมาเลย แล้วมาทำเป็น slow motion ยังได้เลย บางจังหวะที่เรากดถ่ายไม่ทันนะครับ แต่เรากด half shutter ลงไปแล้ว เราก็ยังได้ภาพก่อนหน้านั้นสูงสุดถึง เจ็ดสิบ ภาพมาใช้งานได้นะครับ อันนี้ทำให้เราไม่พลาดในทุกช็อตสำคัญของการถ่ายภาพเลย ในเมื่อเซ็นเซอร์มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ชิปประมวลผลมีความเร็วขึ้น ผลพลอยได้นั้นก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า computational photography ที่ OM System เขาชูโรงขึ้นมานะครับ สิ่งนี้เนี่ยอธิบายกันสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการประมวลผลภาพหรือสร้างสรรค์ภาพที่เราไม่สามารถทำด้วยด้วยเทคนิคการถ่ายภาพธรรมดาธรรมดาทั่วไปนั่นเอง จริงๆก่อนหน้านี้นะฟังก์ชันแบบนี้ก็เคยมีมาแล้วล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น Live Composite Live เอ็น ดี High Res Shot หรือว่าการ Stack Photo อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าพอมาเป็นตัว OM System OM-1 ตัวนี้ก็ทำได้ดีขึ้นเร็วขึ้นและประสิทธิภาพสูงขึ้น ยกตัวอย่าง Live Composite นะครับที่สามารถถือ Handheld ถ่ายได้แล้ว ฟังก์ชันนี้จริงๆเป็นการประมวลผลที่ยากมากเลยนะครับ การที่จะลากเส้นไฟโดยเก็บแต่แสงอย่างเดียวนะครับ คือสามารถตั้ง Live Composite เนี่ยถ่ายตอนกลางวันเพื่อลากเส้นไฟได้อะโดยปกติกล้องทั่วไปธรรมดาไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นให้สามารถใช้ Handheld ถ่าย Live Composite ได้ด้วยนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ การที่เป็น Computational Photography เนี่ยก็เอา AI เข้ามาช่วยในการทำงานในการประมวลผลภาพทำให้เรารู้สึกว่า OM System ตัวนี้เนี่ยจะมาบอกว่า Micro Four Thirds ถ่ายแล้วน้อยเยอะแบบเดิมไม่ได้แล้ว ตัวนี้คือพัฒนาแบบก้าวกระโดดมาก เพราะเขาใช้ AI แล้วก็การทำงานแบบ Computational Photography ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยนั่นเอง อันนี้คือเราถ่ายแบบปกติเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะแบบลด speed ได้ต่อให้แบบลดยังไงมันก็เนี่ยถ่ายมามันก็อาจจะแบบ over อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำตกมันก็ไม่เป็นเส้น อันนี้เราลองกดดูนะเนี่ยเราลด speed ปั๊บแล้วเราถ่ายมาเนี่ยภาพมันจะเป็นแบบนี้เลย หรือถ้าอยากใช้แบบหนึ่งส่วนสองวิอย่างเงี้ย ถ่ายมาภาพที่ได้คือมัน over ไปเลย แต่ถ้าเราใช้ Live เอ็น ดี นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิด Live เอ็น ดี ปึ๊บ แล้วก็เปิด Live เอ็น ดี Simulation ด้วยเพื่อที่จะได้เห็นภาพ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือโหดมากๆ เราสามารถถือถ่าย แบบว่า เสี้ยววินาที อันนี้ผมลองแบบ หนึ่งวิดูดิ อ่า นี่คือภาพที่ได้นะครับจาก Live เอ็น ดี อ่า คือไม่ over อ่ะ เหมือนเราใส่ เอ็น ดี filter เข้าไปหน้าเลนส์เลยนะครับ ช่วยให้เราถ่าย speed shutter ต่ำๆได้แม้ว่าตอนนี้แสงจะจ้าแดดจะเปรี้ยงขนาดนี้ก็ตามแต่ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้า speed มันไม่ได้ต่ำมากเกินไป ยังคงถือมือเปล่าถ่ายได้ อันนี้คือแบบฟินมาก เราแทบจะไม่ต้องพกขาตั้งไม่ต้องพก เอ่อ เอ็น ดี filter ไปถ่ายน้ำตกอีกต่อไปแล้ว ใช้แค่ตัวกันสั่นของเขากับตัว Live เอ็น ดี ตัวนี้ ในส่วนของตัว body นะครับ ด้วยความที่เป็นกล้องที่ออกแบบมาให้ลุยไปได้ทุกที่นะครับ ก็คือจะเข้าป่าเข้าพงบุกน้ำลุยฝนอะไรก็ตามแต่ตัวนี้เนี่ยพร้อมไปกับคุณเลยนะครับ ตัว body กันละอองน้ำกันฝุ่นด้วยมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสาม นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยแบบยืนถ่ายกลางฝนได้เลย แต่ว่าต้องดูด้วยนะครับว่าตัวเลนส์รองรับไหม ถ้าเป็นตัวเลนส์ที่รองรับก็พร้อมลุยกันได้เลยนะครับมาดูในส่วนของช่องมองภาพกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นกล้องที่ถ่ายต่อเนื่องความเร็วสูงๆนะครับ ตัวนี้ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ช่องมองภาพคุณภาพสูงด้วย ช่องมองภาพตัวนี้เนี่ยมีความเร็ว refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพต่อวินาทีนะครับ ก็คือทุกช็อตที่เราถ่ายทุกช่วงเวลาที่เรามองเห็นเนี่ย refresh เร็วมากๆนะครับ โดยมีอัตราขยายนะครับ หรือขนาดของช่องมองภาพเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม เท่านะครับ แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นจุดนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเป็นความละเอียดที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็ delay น้อยมากๆนะครับ การ lag การหน่วงเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีเท่านั้น ก็คือเราเห็นภาพแบบว่า real time คมชัด แล้วก็ refresh rate ดีมากๆในการใช้งาน เอาง่ายว่าถ่าย action ตัวนี้ช่องมองภาพ support การทำงานที่ดีมากๆนะครับ มาดูในส่วนของปุ่มการทำงานต่างๆ การจัดวางปุ่มการจับถือกันบ้างนะครับ ตัวนี้ grip เข้ามือมากๆนะครับ ตัว slope ปุ่มที่เป็นชัตเตอร์ตัวนี้แบบเข้ามือมากเลยนะครับ จับถือดีมากๆ แต่ว่าตัว dial ด้านหน้าเนี่ยผมต้องทำความคุ้นชินอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่ามันลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนที่เราใช้กล้องรุ่นอื่นมันอยู่ด้านบนแบบนี้ ตัวนี้ก็ต้องขยับนิ้วลงไปข้างล่างนิดนึงนะครับ ก็ปรับตัวสักพักเดียวก็ชินแล้วครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ปุ่มจะเป็นชดเชยแสงนะครับ เป็น อี วี แล้วก็ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มเลือกเอ่อถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะเลือกเปิดเป็น High Res Shot นะครับ สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ปุ่มเลือกภาพนะครับ เลือกภาพหลายๆรูปที่เราจะติ๊กเลือกได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขยายดูรูปนะครับอ่าสมมุติถ้าเราเปิดกล้องนะครับ กด playback แบบนี้แล้วก็สามารถใช้ dial ตรงนี้ขยายดูรูปได้เลยนะครับ แล้วก็เป็น dial control dial หนึ่งด้วยแล้วนะครับ dial มี สอง ตัวหน้าหลังนะครับ ปุ่มนี้เรียกว่าเป็น ไอ เอส โอ นะครับ เวลาใช้งานก็จะกดปุ๊บแล้วก็ปรับตั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับ โดยการหมุน dial ด้านหน้าที่ผมไม่ค่อยถนัดนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราอยู่ในเมนูที่เป็นเมนูดูรูปนะครับ ตัวนี้สามารถกดให้ดาวได้ด้วยอ่าก็คือรูปไหนด้วยความที่มันถ่ายมาเยอะมากๆฮะเราก็สามารถกดให้ดาวรูปของเราไว้ได้อ่าตัวนี้ก็จะเป็นการ mark นะครับว่าตัวนี้รูปนี้เราถูกใจแล้วก็เลือกไว้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ เอฟ on นะครับ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยสามารถ custom ให้เป็นแบบว่ากดแล้วเป็น Star เอ เอฟ ได้ด้วย ตัวนี้มีโหมดโฟกัสดวงดาวด้วยนะครับ อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ มีโหมดที่เป็น Starry Sky เอ เอฟ ตัวนี้นะครับ เรากดปุ๊บเขาก็จะค้นหา ดวงดาวให้เราเลยนะครับ ก็ช่วยให้ถ่ายภาพกลางคืนได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็น Joystick Control นะครับ มี เอ อี แอล Lock เป็นปุ่มล็อกแสง แล้วก็ตัวนี้เป็น ฟังก์ชัน หนึ่ง สอง สามารถ custom ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น D-pad สี่ทิศทาง สามารถเข้าไป custom ได้นะครับ ว่าจะให้สี่ทิศทางนี้เป็นปุ่มอะไรนั่นเองนะครับ วิธีเข้าไปก็เข้าไปที่ง่ายๆเลยกด เอ่อโอเคเข้าไปแล้วก็ไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ มันจะมีให้ custom ปุ่ม อันนี้คือผมชอบมาก custom ปุ่มโดยการกดเมนูตรงนี้ไม่ต้องไปงมหาในเมนู แล้วก็มีภาพประกอบด้วยนะครับ ว่าตัว custom ปุ่มปุ่มนี้เราจะตั้งเป็นอะไรอ่ะตัว D-pad ตรงนี้ก็สามารถเลือก custom ได้อ่ะทิศทางตรงนี้จะให้เป็นปุ่มอะไร อันนี้ก็คือ custom ได้เลยนะครับ ตามแต่ใจเรานะครับ ส่วนถ้ากดโอเคเข้าไปปุ่มการเรียงต่างๆ ก็จะคล้ายๆของเดิมเนาะสามารถ operate ได้เร็วดีนะครับ เป็น Quick Control แบบนี้อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม Info นะครับ กดเพื่อใช้งานในเรื่องของการแสดงผลต่างๆ ปุ่ม Playback ปุ่มลบรูปนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มในเรื่องของช่องมองภาพนะครับ สามารถเลือก custom ได้ว่าจะให้แสดงผลแบบไหนจะให้สลับเป็น auto ไหมหรือจะให้ค้างที่หน้าจอใดหน้าจอหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับแก้สายตานะครับ ตัวช่องมองภาพยางรองตรงนี้ยังถอดได้อยู่นะครับ แต่ว่าแอบถอดยากนิดนึงอ่าฟึบ ถอดออกมาได้เพื่อที่จะแบบว่าเปลี่ยนเป็น eye cup รูปแบบอื่นนะครับ อ่าแล้วก็ตัวเมนูนะครับ ตัวเมนูก็ ปรับตั้งค่าใหม่หมดเลยนะครับ จัดเรียงเมนูใหม่ อันนี้ชอบมากเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของปุ่ม เอ เอฟ กับโหมดวัดแสงนะครับ กดหนึ่งทีแล้วก็จะ control ได้เลย ก็คือเรากดเข้าไปข้างบนหมุนด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องของโหมดวัดแสงว่าจะวัดแบบ spot แบบ Center Light Weight แบบ เฉลี่ยทั้งภาพอะไร ถ้าหมุนด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของโหมดโฟกัสนะครับ เป็น Single เป็น Continue เป็น Manual เป็น Tracking อะไรต่างๆ นานานะครับ ก็จะอยู่ในปุ่มนี้ ส่วนปุ่มด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายต่อเนื่อง Continuous Shot แล้วก็การตั้งเวลานั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้รวมมาให้หมดเลยนะครับ จะมีถ่ายต่อเนื่องถ่ายแบบเอ่อ Silent Single นะครับ หรือว่าจะเป็นถ่ายต่อเนื่องแบบเอ่อ Silent นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ เอส เอช วัน ตัวนี้เป็นการถ่ายต่อเนื่องแบบว่า ยี่สิบห้า เฟรม ส่วนตัวนี้ก็เป็น ห้าสิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้เราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับว่าจะเลือกเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ Pro Capture นะครับ จะบันทึกล่วงหน้าตอนที่เรากด Half Shutter แล้วก็กดถ่ายมาให้ แล้วก็จะมี Pro Shutter แบบ เอส เอช ทู ก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วที่สูงขึ้นไปนั่นเองนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของพอร์ตไมโครโฟนนะครับ พอร์ตหูฟัง อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ กับ ยู เอส บี อ๋อ แล้วก็ Type C ตรงนี้สามารถชาร์จไปใช้ไปได้แล้วนะครับ เวลาเข้าป่าเข้าพงแล้วแบตเตอรี่หมดก็สามารถใช้ power bank ที่เป็น power delivery ใช้งานชาร์จไปใช้ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตอีกต่อไป ส่วนตัวแบตเตอรี่ก็เป็นแบบแบบใหม่นะครับ อ่า ตัวนี้อึดขึ้นทนขึ้นนะครับ เป็นแบตที่สกรีนโลโก้ OM System ตัวแรกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็น Olympus อยู่นะ ตัวนี้มีชื่อว่าแบตเตอรี่ บี แอล เอ็กซ์ วัน นะครับ ตัวนี้ความจุนะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุดถึง ห้าร้อยยี่สิบ ภาพนะครับ ขั้นต่ำเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถ่ายแบบเอ่อชัตเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะ มันได้ไกลกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ ก็อึดขึ้นพอสมควร วันนี้ใช้มาแบบพอสมควรก็ยังแบบไม่ได้ลดไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ที่เราใช้กันไปแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณแบบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอแบบมืออาชีพนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทอดทิ้งเลยนะครับ ยังคงจัดเต็มมาให้นะครับ ก็คือถ่าย Apple ProRes ได้ ถ่าย RAW วิดีโอได้ หรือจะถ่ายเป็นไฟล์ Log อย่าง โอ เอ็ม สี่ร้อย ของเขาก็สามารถเอามาใช้งานแบบมืออาชีพ ในการที่จะไปเลือกใช้ไฟล์ต่างๆ พวกนี้ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้สามารถถ่ายได้ทั้ง แปด บิต และ สิบ บิต แต่อาจจะต้องมีในเรื่องของตัวเอ่อ Atomos Ninja V Ninja V Plus อะไรพวกนั้นมาช่วยในการทำงานนะครับ ก็เรียกได้ว่าวิดีโอยังใช้งานได้แบบมืออาชีพนะครับ ตัวนี้สุดในทุกทางจริง จากที่ได้อยู่ด้วยกันมาหนึ่งอาทิตย์เต็มกับ OM System OM-1 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าประทับใจมากๆในการใช้งานอันนี้พูดแบบจากใจจริงๆเลยนะ จากคนที่ชอบ format กล้องที่แบบพกพาได้อะอย่างเงี้ยเลนส์สี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยผมชอบ system นี้ที่แบบเอ่อเลนส์ tele พกพาง่ายเล็กเบาอะไรแบบนี้นะครับ ตัวกล้องก็ balance น้ำหนักได้ดี การจับถือเข้ามือดีมาก แล้วก็ไฟล์นะครับ จากเมื่อก่อนที่เป็นเซนเซอร์ Micro Four Thirds หลายๆคนก็อาจจะแบบรู้สึกว่า เอ้ย มัน ไม่ดีเท่า full frame หรือว่า noise หรือว่า Dynamic Range อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ดีเท่า full frame ใช่ครับ ตัวนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แต่ว่ามันพัฒนาแบบว่าก้าวกระโดดมากๆ อยากให้มาลองทดสอบกันว่า ภาพจำที่คุณเคยมีต่อ Micro Four Thirds มันจะเปลี่ยนไปทันที ถ้าได้ลองใช้งานเจ้ากล้องตัวนี้ได้ลองดูไฟล์ของกล้องตัวนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกตาแปลกใจก็คือ สีและ skin tone มันเปลี่ยนไปมากๆนะครับ เรื่องความคมชัดเรื่องอะไรต่างๆ ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ทั้งๆที่ใช้เลนส์ตัวเดียวกัน อย่างถ่ายนกอะไรเงี้ย เข้าใจว่าเขาก็คงใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลนะครับ เรื่องความคมชัดอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็เรื่องการจัดการ noise อะไรต่างๆ พวกนี้ก็เลนส์ตัวเดิมนะ แต่มันทำให้รู้สึกเหมือนว่าคุณภาพมันดีกว่าเดิมนะครับ การใช้งานอะไรแบบเนี้ยอ่าและสิ่งที่ทำให้ผมชอบเจ้ากล้องตัวนี้มากๆ ก็คือในเรื่องของ computational mode นะครับ เป็นโหมดที่ใช้สนุกมาก คือส่วนตัวผมอะเป็นคนที่ไม่retouch รูป ไม่ซ้อนรูป ไม่อะไรเลยนะครับ ถ่ายถ่าย JPEG ด้วยซ้ำแล้วก็มาปรับสีปรับอะไรแบบเนี้ย ตัวเนี้ยถ่าย JPEG มายังมาปรับสีปรับอะไรได้ คือผิดหูผิดตาจาก line up เดิมนะครับที่เป็น Olympus นะฮะ ตัวเนี้ยก้าวกระโดดมากๆนะครับ ไฟล์ดีขึ้นมากในเรื่องของ Dynamic Range เรื่องสีต่างๆนะครับ รวมถึง computational mode ที่ทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้แบบเหนือจินตนาการมากๆ ช่วยให้เราไม่ต้องไปใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดต่ออะไรแบบนี้ อันนี้คือสนุกมากๆในการใช้งานนะครับ คือโอเคแหละมันเคยมีในกล้อง Olympus ยุคเก่าๆมาตั้งนานแล้ว แต่ผมก็ไม่เคยคิดเคยฝันเหมือนกันว่าวันหนึ่งผมจะถือ handheld ถ่าย Hi-Res หรือว่าถือ handheld ถ่าย Live Composite หรือแม้กระทั่งถือ handheld ถ่าย stacking ได้ อันนี้ผมแบบตื่นตาตื่นใจมากนะครับ ก็คือปกติเมื่อก่อน stacking ต้องตั้งกล้องด้วยซ้ำนะเป็น Olympus เองก็ตามแต่ต้องตั้งกล้อง ต่อพอมาเปลี่ยนเป็น OM แล้วเนี่ย stacking handheld ได้ เมื่อกี้ลองถ่ายดอกไม้มาแล้ว แล้วถือมือเปล่าถ่ายแบบนี้คือถ่ายได้แบบเป็นอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายมากๆครับ คือลูกเล่น computational photography พวกนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าไฟล์มันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะมาก ใครที่เคยหมิ่นประมาท Olympus นะครับ ตอนนี้เขาเป็น OM แล้วใช้คำหมิ่นเดิมๆไม่ได้อีกแล้ว เข้ามาลองทดลองดูกันแล้วจะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากจริงขนาดผมเป็นแบบว่าคนที่เคยใช้กล้องที่แบบเซนเซอร์ ไอ พี เอส ซี หรือ Full Frame อย่างเงี้ยมาก่อน แล้วก็เคยรู้สึกว่าเอ่อ Micro Four Thirds มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์การใช้งานเท่าไหร่ ทั้งทั้งที่ชอบฟังก์ชันมันนะ ชอบขนาดชอบกันสั่นชอบเรื่องเลนส์อะไรต่างๆ พอมาเจอตัวนี้รู้สึกว่าไฟล์มันเปลี่ยนไปแบบผิดคาดมากๆเลยนะครับทำให้เจ้าตัวนี้เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วประทับใจมากๆแล้วพบกันที่ BIG Camera กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมติดตามอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพสำหรับวันนี้ผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist ลาไปก่อน สวัสดีครับ